สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำปลาหมึกผัดพริกเผามาฝากนะครับ วิธีง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเริ่มจากปลาหมึกนะครับสองตัวนะครับ นี่นะครับ หั่นเป็นชิ้นหนาๆนิดนึงนะครับอันนี้เราไม่ต้องลวกก่อนนะครับเพราะว่า ผัดพริกเผาเนี่ยเราผัดแป๊บเดียวนะครับใช้ไฟแรงฉะนั้นหมึกจะไม่หดมากอยู่แล้วนะครับ กระเทียมนะครับโขลกเอาไว้นะครับ น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ พริกเผานะครับน้ำพริกเผานะครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ น้ำตาลปรุงรสครับผม ใบโหระพานะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ อันนี้พริกหยวกนะครับ ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับหั่นเป็นชิ้นเอาไว้นะครับแล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ส่วนผสมมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มทำเลยนะครับอันดับแรกก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับที่โขลกเอาไว้นะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะครับค่อยๆผัดจนหอมนะครับ ไฟแรงเกินเดี๋ยวจะไหม้นะครับ นี่นะครับพอผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองหอมนะครับ เราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยครับ ผัดให้ละลายสักนิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นนะครับหยอดน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เร่งไฟได้แล้วครับ นี่นะครับ จะเป็นครีมครีมแบบนี้นะครับ หลังจากนี้เราจะปรุงรสเลยนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับใครจะใส่น้ำมันหอยเพิ่มก็ได้นะครับแต่ก็ลดน้ำปลาลงนะครับ นี่นะครับพอได้แบบนี้นะครับตามด้วย หอมหัวใหญ่นะครับ พริกนะครับ พริกชี้ฟ้านะครับพริกหยวกนะครับ อ่าพอเริ่มสุกประมาณนี้นะครับเร่งไฟแรงสุดเลยนะครับ คราวนี้นะครับก็ใส่ปลาหมึกที่เราหั่นล้างทำความสะอาดไว้นะครับ ลงไปผัดได้เลยนะครับ ใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ ผัดปลาหมึกผัดไม่นานนะครับ แต่ต้องผัดให้สุกนะครับ เพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยถ้าทานไม่ค่อยสุกมากเนี่ย เนื่องจากถ้ามันไม่สดมันจะท้องเสียนะครับ นี่นะครับ พอเริ่มสุกนะครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับ ใบโหระพานะครับ ที่เราเด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ คราวนี้นะครับ ผัดให้ทุกอย่างสุกดีนะครับ เดี๋ยวน้ำเล็กน้อยนะครับ ให้มีน้ำหน่อย โอเคครับผมปิดไฟได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาหมึกผัดน้ำพริกเผาง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้เลย หมึกเด้งๆนะครับ ผัดไฟแรงๆผัดเร็วๆนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครอยากทำตามนะครับ วิธีทำแบบนี้เลยนะครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับ YouTube นะครับใครดูทาง Facebook ก็ดูได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ในวิดีโอโจ๊กขึ้นให้แล้วล่ะ ถ้าใครดูไม่ทันค่อยลงเลื่อนลงไปดูได้นะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โจ๊กด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนในทุกช่องทางด้วยนะครับ จะทำให้ไม่พลาดเวลาที่โจ๊กลงคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ